สวัสดีเจ้า สวัสดียามเช้านะเจ้า อันพาเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วนะคะ วันนี้มีไม้เชลฟี่นะคะ วันนี้น่าจะไม่ลืมอะไรสักอย่างแล้วนะคะ <laughs> ลืมวันละอย่างสองอย่างทุกวันนะคะเพื่อนๆ เมื่อวานสมองเออเลอนิดหน่อยนะคะ วันนี้ <laughs> เก็บเห็ดแหกปากแล้วแน่เลยนะคะ อ่าเช้านี้อันจะพาทุกคนเก็บเห็ดก่อนนะคะ เดี๋ยวสายๆจะพาทุกคนไปดูเขาดำนานะคะ เดี๋ยวช่วยกันหาเห็ดก่อนเนาะ มีบ่อวันนี้เก็บเขาทุกวันเลยนะคะ นึกว่าไม่เจอแล้วนะคะ <laughs> ดอกแรกเลยนะคะ ฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ เห็ดอิ่มน้ำมากๆ เดี๋ยวค่อยไปล้างเนาะ ดอกแรกแหกหมาน <laughs> ฮ่า บานเพลือเลยค่ะ ตูมก็มีนะเออ แล้วเวลาเห็ดโดนโดนฝนสีเขาจะไม่สวยนะคะ มันอิ่มน้ำเนาะ ตะมุตะมิฉันก็จะเอา นี่ คือเขาก็จะไม่โตไปกว่านี้แล้วนะคะ ก็คือเวลาบานก็บานดอกเล็กๆอะค่ะ ว้าว อันเจอสามดอกกำลังงามเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> อ่า ตุ้มๆไปก่อน ประเดิมหนึ่งดอก ไม่ประเดิมแล้วนะ ได้สามดอกแล้วเนี่ย นี่ ดอกบางค่ะเนี่ย ตอนนี้บางก็เก็บหนาก็เก็บ <laughs> เขาเรียกอะไรนะ เห็ดหอมแป้งมั้งคะ ก็คือเห็ดหอมเหมือนกันค่ะ แต่เขาจะดอกบางนะคะ นี่นี่นี่เดินเลยเดินเลย ชะเอ๋ นี่ ดอกบางๆ วันนี้เราเจอแต่แพร่นะคะ เห็ดหอมดอกจิ๋วค่ะ ไอ้ใหญ่ๆไม่เจอนะคะ นี่เจอแล้ว เห็ดดินของแท้นะคะ เพิ่งมุดออกจากดิน <laughs> มีแต่ขี้ดินเนี่ยค่ะ โคนอวบๆนะคะ เห็ดดินก็มีแต่ขี้ดินนะคะ ยังแข็งๆอยู่นะคะเพื่อนๆ ฝนตกก็จะมา เออ ฝนตกยุงกับไม่เยอะเอ้ย หรือ ฝนตกยุงไม่เยอะนะคะ หรือว่าเขากลัวปีกเปียก เห็ดดินนะเพื่อนๆ อ่า เจออะไรเอ่ย กิ้งกือ ชิวชิว อ่า ฉันขอ <laughs> กิ้งกือก็จะกินคนก็จะกินนะคะ อาฉันให้โคนเธอ เห็ดดินก็ต้องเอาไปล้างเอานะคะ เนี่ยค่ะ ถ้า ถ้าเป็นอะไรนะ กระสุนพระอินทร์อันไม่กลัวนะคะ แต่ถ้าเป็นอีตัวน้อยเนี่ย ถามว่า กลัวไหม ไม่ได้กลัวนะ แต่รังเกียจ <laughs> มันไม่น่ารักอะ เออ <laughs> อันนี้คือเห็ดปวกไก่น้อยนะคะ เรียงรายแล้วกินได้นะคะ แต่ไม่เอา ดอกมันเล็กขี้เกียจเก็บ <laughs> นอนเอ่งแมงอยู่หนึ่งดอกนะคะ ดอกตูม เห็นไหม นอนเอ่งแมงอยู่หนึ่งดอกนะคะ ดอกตูม เนี่ยค่ะ สวยเนาะ ถ้าเขาไม่โดนฝน เจอแล้วหนึ่งดอกนะคะ ถ้าเห็ดบานเมื่อเช้าเนี่ยมันจะลักษณะเนี้ยค่ะ คือดอกก็ยังแข็งๆนะคะ แมงกินบ้าง คนกินบ้างนะคะ อีกสักสองดอกในอันก็จะกลับแล้วนะคะ เพราะว่าฝนมันตก เดี๋ยวแม่จะเป็นห่วงเอา นะคะ บานแพร่นะคะ แมงก็กินนะคะ เห็ดตรงนี้มันกินกลิ่นหอมนะคะ แต่พอจะกลับบ้านก็จะเจอเรื่อยๆนะ <laughs> เห็ดเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวคนไม่สู้ค่ะ กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านแล้วค่ะ วันนี้ได้นิดหน่อย ได้ก้นตะกร้าค่ะ ได้พอป่นนะคะ ฝนตกค่ะ อันไม่สู้เนาะ ยุงไม่มีนะคะ ฝนตกนะคะ แต่เราก็เก็บเขาทุกวันเนาะ เอาแค่พอกิน <laughs> เอาไว้พอได้มาค่ะ คือถ้าไม่มาก็คิดถึงนะ เขาเรียกยังสนุกกับการเก็บเห็ดอยู่นะคะ ก็อันก็คงพาเข้าป่าทุกวันละค่ะ เจอกันที่บ้านค่ะ บ๊ายบาย